Enemy neutralized!
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา ศัตรูยึดเป้าหมาย Charlie One ไว้แล้ว ปรับกลยุทธ์ด่วน ทัพของเรากำลังยึดเป้าหมาย Charlie One เข้าช่วยยิง support เดี๋ยวนี้
This one packs a punch! Круто!
สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตยืนหยัดไว้ ป้องกันเอาไว้อย่างสุดกำลัง
Я на гребне волны!
โอเคกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force อีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะก็คลิปนี้เราแวะเวียนเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ Garena อีกสักหนึ่งคลิปนั่นเองครับทุกคนนะเพราะมันมีสาเหตุที่ผมเข้ามาในเซิร์ฟ Garena ครับทุกคนเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งซึ่งเล่นในเซิร์ฟ Garena แล้วทักมาบอกผมว่าพี่เซิร์ฟ Garena มีเสียงพากย์ไทยแล้วนะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงดิเดี๋ยวจะลองเข้ามารับชมกันหน่อยนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นเสียงพากย์ไทยแบบไหนนะครับทุกคนก็คลิปนี้บอกตรงๆว่าไม่ได้เป็นคลิปที่จะมาฟังเสียงพากย์ไทยอะไรในเกมนี้หรอกก็คือคลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำปืนเทพครับทุกคนแต่ว่าเป็นปืนเทพที่ถูกลืมนั่นเองนะถามว่ามันคือปืนอะไรต้องบอกก่อนว่ามันคือปืนตระกูล SMG นั่นเองนะครับทุกคนนะคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมที่ผมบอกขนาดนี้ใครที่รู้แล้วก็คงจะร้องอ๋อเลยใช่ไหมครับทุกคนส่วนใครที่ไม่รู้ก็คงจะมึนๆงงๆอยู่ว่าเฮ้ยพี่พูดอะไรวะมันคือปืนอะไรวะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับทุกคนว่ามันคือปืนอะไรนะครับทุกคนนะ นี่คือปืน Vityaz SMG นั่นเองครับทุกคนไม่รู้ว่ามันชื่อว่า Vityaz จริงหรือเปล่านะแต่เพราะว่าผมอ่านได้ประมาณนี้แหละ Vityaz นั่นเองครับทุกคนเป็นปืนสัญชาติรัสเซียนั่นเองนะก็มันเป็นปืนที่เทพอีกกระบอกหนึ่งนั่นเองครับทุกคนถามว่ามันเทพยังไงนี่ดูค่า stat ของมันครับทุกคนความเสียหาย25เลยนะเว้ยก็ถือว่าโอ้โหเยอะนะเยอะกว่าพวกตระกูลปืนไรเฟิลจู่โจมหรือ AR ต่างๆนะครับทุกคนปืนนี้บอกเลยว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับทุกคนแต่ว่าเจ้าปืนตัวนี้พูดตรงๆว่ามันเป็นปืนที่ถูกลืมจริงๆเว้ยก็คือมันเป็นปืนที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่คนก็เลยไม่ค่อยหยิบเอามาเล่นกันนั่นเองนะครับทุกคนนะก็น่าสงสารเจ้าปืนกระบอกนี้จริงๆนั่นเองนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ผมจะมาหยิบเจ้าปืนม้ามืดตัวนี้มาไล่ยิงทุกคนนั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งคร่าวๆก่อนว่าผมแต่งอะไรไปมั่งนะคือของแต่งตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่มีความชำนาญในการแต่งเจ้าปืนตัวนี้เลยเพราะว่าผมนั่งวิจัยมาอยู่ประมาณ2วันแล้วอะก็เลยไม่ได้ชุดแต่งที่ลงตัวสักทีก็เลยเอาชุดแต่งที่ผมรู้สึกว่ามันเข้ามือผมที่สุดและใกล้เคียงที่กับสไตล์การเล่นของผมที่สุดแล้วผมก็เลยเอามาเป็นคอนเทนต์ในคลิปนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไล่ก่อนเลยว่าผมใช้อะไรนะปากกระบอกปืนนี่ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับทุกคน Sandstorm แล้วก็ grip หน้านี่ผมใช้เป็นตัวนี้เลยแล้วก็เรื่องของ ลำกล้องปืนผมใช้เป็นตัวนี้ครับทุกคนก็คือ Vityaz Barrel อะไรเนี่ย เนี่ยตามเนี้ยผมใช้ตัวนี้แหละเพราะว่าผมก็ไม่แม่นภาษาอังกฤษนั่นเองครับทุกคนก็คือผมใช้ตัวนี้นะเพราะว่าเพิ่มระยะหน่อยจาก18เมตรเป็น21เมตรนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็เรื่อง pad ผมใส่เป็นตัวนี้ DD Panton ก็คือเพิ่มในเรื่องของhandling ให้มันมี ในการยก ยิงให้มันไวขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็เรื่องของตัวนี้อ่ะใส่ตามนี้เลยเพราะมันมีของแต่งตามนี้แล้วก็เรื่องลำกล้องปืนนี่ผมใส่ตัวนี้เพราะว่า ผมจะไม่ใส่เลเซอร์นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ้าปืนตัวนี้ใส่เลเซอร์แล้วมันดูไม่ค่อยเข้ากัน <laughs> ผมก็เลยไม่ใส่นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ grip หลังผมใส่เป็นตัวนี้นะ AK นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ พานท้ายนี่ผมใส่เป็นตัวนี้เลยนะแล้วก็เรื่องของ magazine นี่ผมใส่ตัวนี้มันมีตัวเดียวแหละก็คือเป็น45นัดนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ของแต่งคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนั่นเองครับทุกคนป้าเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ calibrate กัน calibrate ลำกล้องนี่ผมใส่เป็นตัวนี้ครับทุกคนดันสุดเลยแล้วก็เรื่องของ grip หน้านี่ผมใส่เป็นตัวนี้อย่างนี้เลยตามอย่างนี้เลยครับทุกคนแล้วก็เรื่องของ grip หลังนี่ผมใส่เป็นตัวนี้เลยครับแล้วก็เรื่องของพานท้ายนี่ผมใส่เป็นตัวนี้เลยครับทุกคนนะก็ตามนี้แหละก็คือจริงๆแล้วว่าเจ้าปืนตัวนี้ที่ผมมาเน้นในเรื่องของความเสถียรระหว่างการเคลื่อนที่ก็คือเวลาเราเล็งยิงอ่ะแล้วเราโยกซ้ายโยกขวาผมรู้สึกว่าเป้ามันโดดไปหน่อยมันไม่ค่อยตรงเป้าผมก็เลยต้องมาเพิ่มเจ้าความเสถียรระหว่างเคลื่อนที่นั่นเองครับทุกคนเวลาเราโยกยิงอะไรเงี้ยมันจะได้แบบว่าเป้าจะได้นิ่งขึ้นแล้วก็โดนศัตรูได้มากที่สุดนั่นเองนะครับทุกคนนะก็นี่แหละตามนั้นแหละก็จริงๆของแต่งมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกมันก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคนนะก็โอเคป่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่าว่าผมจะเอาเจ้าปืนตัวนี้ไปไล่ยิงคนมันจะเป็นยังไงแล้วก็ไปฟังเสียงพากย์ในเกมเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปครับ let's go
ปกป้องเขตของคุณ เข้าประจำตำแหน่ง
นี
โจมตีอย่างหนักหน่วงและรวดเร็ว
่ ปกป้องเขตของคุณเข้าประจำตำแหน่งโอ้ยเดี๋ยว มาดิครับพี่มาดิครับพี่โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเยอะเหลือเกิน ตาย sniper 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 อยู่บนหัวเรา ยิงบอทก่อนเลยอันดับแรกโอ้ยเจ็บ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  เจ็บมากเจ็บมาก หวัดดีแฮกคอหวัดดีแฮกคอ โคตรเสี่ยงกับ sniper เลยบอกให้ โอ้โหใส่กระสุนอยู่อะลูกพี่ โอเคมาครับทุกคน โคตรยากอะบอกให้ถ้าเกิดว่าเล่นในเนี่ยไอป้องกันฐานแรกเลยนะฐาน A เนี่ยฐานแรกเนี่ยรู้สึกว่า เล่นยากมากๆสำหรับผมอะเอ้ยติดอะไรขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ นี่ไงสวัสดีครับ โอ้ยโถยไม่ตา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 ย
โจมเป้าหมายอัลฟา
ติดอะไรอะ สวัสดีครับ ตายแน่ตายแน่ลงล่าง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 สวยงาม ไปไหนพี่ โอ้โหไม่ทันครับทุกคน ฝั่งนู้นก็ยิงไม่ตายเราก็ลงอยู่ฝั่งนี้ด้วย จัดไป ลุยครับลุยลุยลุย เปิดอันติใส่ไปก่อนเลยครับ ข้างบนมีคน เอ้ยเดี๋ยวลงล่างลงล่างลงล่าง ข้างบนเล่นแน่ข้างบนเขาเล่นเราอ่ะ โหคนเยอะว่ะ คนเยอะจริงว่ะ ตายคู่ไปดิตายคู่ไปดิ มาดิมาดิยิงได้หมดอะมาดิ เล่นได้หมดอะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโหระเบิดระเบิดเยอะมาก ใจเย็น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  โหระเบิดเยอะจริงว่ะ โอ้โหอยู่ข้างบนว่ะข้างบนบ้าน โอเคหมอช่วยชีวิตเรา เฮ้ยหลังเข้าปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ค่อยเล่นไปค่อยเล่นไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปล่อยเร็วเล่นลำบากมากอ่ะโอ้โหทางนี้ไม่มีทางนี่ละ เล่นยากจริงว่ะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอเคตัวนี้มีที่กำบังอยู่ สวยงาม หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าตรงนี้มี marksman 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 คนหนึ่ง marksman marksman
ศัตรูได้รับความเสียหาย เพียงเล็กน้อยเราต้องป้องกันเขตนี้ต่อไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยงาม แอบเก่งจริงๆแอบเก่งจริงพี่หลังเข้า มาแล้ว อ๋อนี่ bot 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 โอ้สบายสบายสบายเล่นง่ายเล่นง่าย โอ้ย เดี๋ยวนะ เขาวาง beacon เปล่าวะ หัวแตกไปหัวแตกไป
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
โอเคหวังว่าคงไม่มีใครเห็นเรานะ โอเคโอเคเพื่อน เสียแล้วเนี่ยต้องถอยแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยเอาละมาละ หลังเข้าไอ้นี่บอทเหรอ หวัดดีพี่บอทหวัดดีพี่บอทโอ้โหทำไมพี่บอทยิงหนักจังวะ มาแล้ว
Don't be afraid.
โอ้โห หลบไปหลบไม่พ้นเลยว่ะ โอเคเกิดกับเพื่อนทุกคน
จัดแนวป้องกันใหม่ และหยุดศัตรูเอาไว้
จัดแนวป้องกันใหม่ระบุศัตรูเอาไว้ รอ เดี๋ยวรอคนบุกเข้ามานอนรอตรงนี้แหละ ไม่รีบ จะมีคนบุกเข้ามาหรือเปล่าหรอกทางเนี้ย
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย
ไปมาแล้ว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 
บราโววัน
เงียบกริบเลยว่ะ ไม่มีใครวิ่งมาเลยทางเนี้ย เฮ้ยมาแล้ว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  ได้ยินเสียงพี่ได้ยินปะได้ยินปะ ได้ยินปะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วนี่นี่บนนี้บนนี้บนนี้ ไอ
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
เอสวย มาแล้ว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  อยู่ข้างบนว่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปหาเขาเอง บอทนี่เองปะโถเอ้ยเราก็นึกว่าใคร เฮ้ย ได้ยินเสียงชุบจ้าได้ยินเสียงชุบจ้าโทษทีหูฟังพี่มันดีก็อย่างนี้แหละน้อง เฮ้ย มาเงียบๆอย่างนี้ไม่ได้ยินเลย โอเคเกิดกับเพื่อนครับทุกคน B1 โดนละเฮ้ยไม่มีใครเอา B2 จริงเหรอโอ้โหงี้ง่ายเลย ปกติจะมีคนเอา B2 ก่อนไง ข้างหน้ามีคน2คนขึ้นมาละ เขาจะเห็นเราหรือเปล่าวะ ตายหนึ่ง
สูญเสียเป้าหมายบราโววัน
ตายสอง เฮ้ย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  เข้าข้างในเลยดีกว่า เฮ้ย คนเยอะมากเลยโอ้โหโดน มาเป็นคอมโบเลยว่ะ <laughs> มาเป็นคอมโบเลย โอเคปะ มีคนเข้ามาแล้ว มีคนเข้ามาแล้ว มีคนเข้ามาหาเราแล้ว วิ่งมาแล้ว
Strategic beacon ready to deploy.
มีอีกไหมไม่มีมี โอ้โห นิดเดียวเองอะ โอ้โหคนนี้ยิงเรา 4-0 แล้วอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ว่ากันถ้าพี่ขึ้นมาผมก็ยิงพี่เหมือนกัน ผมก็ยิงเหมือนกันถ้าจะอยู่ถ้าคิดว่าจะอยู่ที่เดิมก็เดี๋ยวจัดให้แต่ผมว่าเขาอยู่ที่เดิมว่ะ ผมมั่นใจเลยยังไงเขาก็อยู่ที่เดิม
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
อ้อมไปดักยิงเขาดีกว่า ไปแล้วเหรอ ไปไหนละ
ศัตรูยังเหลือทหารอีก
โอ้โห
80% กำลังพลยังแข็งแกร่งแต่เราต้องป้องกันเขตนี้ไว้ให้ได้
วางบีคอนตรงนี้ด้วย เฮ้ย โอ้ยิงไม่ตาย อึดเกินมาแล้วมั้ง
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายเรา
สวัสดีครับพี่ ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายเหรอ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเราว่าวัน
นั่นแน่ เฮ้ยมีคน ตาย
Enemy neutralized!
ระยะไกลไปว่ะสู้ใครไม่ได้เลย ต้องระยะประมาณ 21 เมตรเท่านั้น
กำลังพลของศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมายเราว่าวัน
เฮ้ยมาละ อันนั้นแน่นั่นแน่หวัดดีพี่หวัดดี วางบีคอนแถวนี้แน่เลยดูแล้วเนี่ยใช่เลย จริงๆด้วย มาละ โอเคสวย เฮ้ยได้ยินเสียงข้างหลัง ไปแล้วข้างหลังไปแล้วขึ้นไปแล้ว ไม่เอาผมไม่เสี่ยงดีกว่า รู้มากจริงนะ บอทปะเนี่ยทำไมเดินเหมือนบอทจังวะ
Boost activated!
โผล่มาทางนี้แน่เลย บอทนี่วะไอเราก็นึกว่าคนเดินเหมือนบอทจัง ไอเนี่ยบอทแน่นอนไอเนี่ยบอทแน่นอน ทำไมได้ยินเสียงใครยิงแถวนี้ นี่แอบอยู่นี่เองเหรอแอบอยู่นี่เองเหรอ
กำลังพลของเรากำลังยึดเป้าหมายเราว่าวัน
โอ้ยสไลด์มาเลยโถ กำลังมองแมปอยู่เลย ตายซะแล้ว โอเคเพื่อนมา เรามาช่วยนายแล้วโอเคสวย อะไรเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน <laughs> โอเคเกิดที่เดิม สวัสดีคุณบอทจ๋าสวัสดีคุณบอทจ๋า อ้าว อันนี้คนเหรอเนี่ยเรานึกว่าบอทมาโดขอโทษทีเพื่อน โอ้โห บอทเพียบเลย จะโดนยึดนะเนี่ยทำไปเล่นไปจะโดนยึดนะเนี่ย โอเคโอเคโอเค
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายเราว่าทู
นิดเดียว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  เขาเห็นเราแล้วว่ะ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเราว่าทู
เอ้ยโอ้โหเขานอนอยู่ตรงนี้ตายแล้วโถเอ้ยทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่แบบงูดินกันจังเลยวะ
หยุดอย่าให้ศัตรูยึดเขตได้เป็นอันขาด
หยุดอย่าให้โอ๊ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยถามจริง
ไม่มีที่ให้ถอยแล้วอย่าปล่อยเขตนี้เป็นอันขาด
อะไร รอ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  ไม่รู้ว่าเขาจะมาเปล่าไม่รู้
รายงาน
เหมือนหลังจะเข้า
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีทู
สวยงามสวยนี่แหละ โอ้ยหาใครไม่เจอเลย มีแต่ระบุตำแหน่งเราทั้งนั้นเลยแล้วเนี่ยยากแล้ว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  ตายหัวแตกไปสองหัวหัวแตกไปสองหัว ตายตายตาย โอเคสวยไม่มีใครเห็นเรา มีคนเห็นเราแล้วแหละตอนนี้
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
มาแล้ว วิ่งเข้ามาแล้ว โอ้ยโธ่ ตายแล้วจัดไปมาแล้ว
ปกป้อง ด้วยทุกอย่างที่มี
เอาติดอะไรอ่ะ ผมว่าจะต้องมีคนแน่เลยตรงเนี้ย มีคนอยู่ข้างบน เฮ้ย C2 โดน C2 โดนเพื่อน C2 โดน
ได้ทดลองเข้ายึดเป้าหมายชาลีทู
C2 โดนเพื่อน C2 โดน
Artillery barrage ready.
จะแพ้ปะเนี่ยจะแพ้ปะเนี่ยจะแพ้ปะเนี่ย ตายโอเคสวย
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมายชาลี
ได้อยู่ได้อยู่ C2 เข้า C2 เข้า โอเคข้างหน้ามีคนปะผมเห็นนะ ตายสวย นิดเดียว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  เฮ้ย ปุ๊บ เห็นคนนะเห็นคนนะเห็นคนวิ่งแถวนี้นะ
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมายชาลีทู
เดี๋ยวก่อน
นี่คือตำแหน่งสุดท้ายของเรา
ตรงไหนเนี่ย
รักษาไว้อย่างสุดกำลัง
มีคนปะผมว่า ตาย โอ้ยโอ้โหโอ้โห <laughs> เป็นกองทัพเลย โอเค
รักษาเอาไว้ให้ได้
C1 โดนละ ไอ้ C2 โดนละ เราต้องค่อยๆขยับเล่นเขาไปเรื่อยๆ
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายรักษาเอาไว้ให้ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทัพของเรากำลังยึดเป้าหมายชาลีทูเข้าช่วยยิง support เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ละออกตรงนี้ให้ไกลเลยให้ไกลเลย เฮ้ย เอา C1 จริงเหรอ เขาเอา C1 ว่ะ มาละ สวยงามเพื่อน รอด้านซ้าย
ศัตรูในเป้าหมายชาลีทูถูกกำจัดแล้วเร็วเข้า
มันจะเข้ามาด้านซ้าย ทำไมผมได้ยินเสียงอยู่ไหน ได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคสวย อันนี้บอทเฮ้ย
รับทราบ
มีเสียงคนวิ่งมีเสียงคน วิ่ง
Artillery barrage กำลังมา
สวัสดีครับ
ศัตรูยึดเป้าหมายชาลีวันไว้แล้วปรับกลยุทธ์ด่วน
มาอีกแล้ว สวัสดีครับ
กองกำลังของเรายึดเป้าหมายชาลีทูได้แล้วเตรียมตัวสู้กลับ
กองกำลังของเรายึดเป้าหมายชาลีทูได้แล้วกำลังสวนกลับก็ว่า โอเคสวยงาม น่าจะมีคนนะผมว่า ไม่มีคนว่ะ
Not today!
สวยงาม
Missile ready.
มาคนหนึ่งสวยออกไป มองไม่เห็นเราเขามองไม่เห็นเราเขามองไม่เห็นเราเขามองไม่เห็นเรา มาแล้ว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  ได้เสียงได้เสียงได้เสียง
Artillery barrage ready.
ผมได้ยินเสียงอะอยู่แถวเนี้ยเยอะแยะหมดเลย สวย สวย คนเยอะคนเยอะคนเยอะ โอ้ยเจ็บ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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว รอดูรอดู ขึ้นมาปะอยู่ข้างบนนี่หว่าโอเคสวย
ยิง guided missile แล้ว
สวย
ทัพของเรากำลังยึดเป้าหมายชาลีวัน
สวย
เข้าช่วยยิง support เดี๋ยวนี้
ตายให้หมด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  ตายสวย ยังไงเราโอ้ยบอทนี่บอท
ซ่อนไปแล้วเหลือแค่เป้าหมาย
นี่บอทบอทนี่หว่าอันนี้บอทนี่หว่า
ปกป้อง
Guided missile ready.
มีคนปะอันนี้บอท
One packs a punch! Круто!
สวยงาม
สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต
เจสวย
อย่างไว้ป้องกันเอาไว้อย่างสุดกำลัง
ตาย ตาย
Ракетные волны!
ตาย สวยงามเฮ้ยเสียจะเสียพื้นที่เนี่ยทำไปเล่นไปเสียพื้นที่เนี่ย โอเคเกือบตาย
ศัตรูยึดเป้าหมายชาลีทูได้แล้วยึดมันกลับมา
ด้านซ้ายเข้า นี่เลยระเบิดลง
Coordinates over!
เฮ้ยมีหลังเข้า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 
รับทราบ Artillery barrage กำลังมา Guided missile แล้ว
ไอ้นี่บอทโอเคโถเอ้ยแพ้โอ้เซ็งเลย
ฝ่าแนวป้องกันของเราได้ ปฏิบัติการล้มเหลวถอนกำลังทันที
ถอนกำลังทันที <laughs> โอ้โห missile กำลังลงเลยอ่ะโอ้โหผมเสียดายมากเลยโถเอ้ยแพ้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  <laughs> ก็โอเคเนี่ยนะคะทุกคนเจ้าปืนที่บอกว่าเป็นปืนที่ถูกลืมนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ แล้วพูดตรงๆอ่ะเจ้าปืนตัวนี้มันก็ไม่ได้ถูกลืมอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นปืนที่ไม่ค่อยมีใครนิยมเล่นกันครับทุกคนพอไม่มีใครนิยมเล่นก็เลยไม่ค่อยมีใครหยิบเอามาใช้นั่นเองนะแต่ว่า ในความเป็นจริงอ่ะผมรู้สึกว่าเจ้าปืนตัวนี้มันดีมากๆเลยครับทุกคนก็คือตั้ง25 damage นั่นเองนะครับทุกคนนะก็โอเคไม่มีอะไรเยอะทุกคนวันนี้มาเล่นเจ้าปืนที่ถูกลืมให้ทุกคนได้รับชมอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ไม่มีอะไรเยอะนะถือว่า มารับชมฟีเจอร์ใหม่ๆสำหรับเจ้าเซิร์ฟนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันได้เลยนะครับทุกคนนะส่วนคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ